แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อพี่ว่าไอ้น้ำ
เมื่อก่อนมีนักร้องคนหนึ่งชื่อเบส แล้วเขาก็ไปเห็นหยดน้ำอยู่ดีก็พูดขึ้นมาเลยว่าไอ้น้ำ
อืม
ถามสิว่าเห็นมาจากที่ไหน
มันมาจากที่ไหนพี่ เพราะทีมงานบอกมาก็ดูน่าสะพรึงกลัวอยู่
<laughs> มันถูกกฎหมายแล้ว
งั้นแสดงว่าถ้าเกิดว่ายุคนั้นเราดูดเราก็จะกลายเป็นแบบ
วงฟลอยด์อย่างเงี้ยเหรอ
วงฟลอย เคยมีค่ายนอกสนใจพวกพี่ด้วยแต่พวกพี่ไม่ไปอ่ะ
เขาเขาทาบทามมานั่นแหละเขารู้เหมือนกันว่าเราจะจะหมดสัญญาแล้ว อันนี้ไม่เคยบอกใครเลยนะ
แล้วตอนนั้นได้ย้ายไหม
ไม่ย้าย
เพราะอะไรพี่ชาย
ผมทิ้งรักคนมีเจ้าของกับที่หนึ่งไม่ไหวไม่ได้จริงๆ
ผมว่าสิ่งที่ไอ้น้ำดังมันไม่ใช่แค่เรื่องของเพลงแต่พี่รู้ว่าทรงผมพี่อะ เด็กทุกคนในต่างจังหวัดอยากไว้ผมแบบ
ไว้ผมยาวลักไซ
ผมยาวลากไซแล้วก็สะบัด
<laughs> เราตัดผมสั้นมาตลอดอะตอนเรียนอะแล้วยุคนั้นคือแบบศิลปินต้องไว้ผมยาว เคยมีแบบแม่งยาวเบื่อๆไปร้านแต่ผมตัดสั้นมาเลย อาร์ เอส บอกไปทำทำไม จับต่อผมคืน
จะมีโอกาสไหมที่แบบจะได้เห็นการรวมตัวอันยิ่งใหญ่ของไอ้น้ำ
มีโอกาสไหมก็